ก่อนที่จะเอาลูกป้อนออกมาจากร้านนะทุกคนให้เขาย่อยหมดก่อนค่อยป้อน ไม่จำเป็นต้องป้อนต่ออาหาร เพราะว่าเราจะได้ดูด้วยว่าลูกนกหรือขี้ย่อยดีหรือไม่ดีจากร้านหรือในส่วนของตัวเราเองนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าทุกอย่างโอเคเราก็สามารถที่จะรันตามที่เราเลี้ยงได้ แต่ถ้าสมมุติเขาป่วยขึ้นมาจริงๆ ก็ต้องพาไปรักษานะครับ ทุกคนครับวันนี้เราจะมาร้องแล้วทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตจากตลาดจตุจักรกันนะครับโอ้ตัวนี้ถือว่าร้องเสียงดังอยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม เขายังกลัวผมอยู่นะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์นี้อยู่แล้ว เขาจะ ตอนเด็กอาจจะดูแลยากหน่อยในส่วนของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การคุ้นชินกับตัวนกแล้วก็ ในการกินอาหารของเขา ซึ่งวันนี้ที่มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดู หรือในส่วนของลูกป้อนตัวนี้เป็นการป้อนอาหารให้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือในส่วนของคนที่รอดูอยู่ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เขาน่ารักมากๆนะส่วนแฮปปี้ทุกคนดูแฮปปี้กินวอลนัทกับลูกสนอยู่บนกรงนะครับ ผมก็ได้ไปตลาดจตุจักรมาในส่วนของเมื่อวานนี้ได้ซื้อมาให้เขากินทุกคนเห็นไหม ที่ไม่เอามาเกาะไหล่ก็คือไม่อยากให้อยู่ใกล้ลูกป้อนของเราทุกคนดูเห็นไหมเดี๋ยวพาเข้าไปดูเฮ้ยแฮปปี้แฮปปี้ทำอะไร ทุกคน เอาไว้แฮปปี้ไว้นั้นก่อนเดี๋ยวเรามาดู ทุกคนดูน่ารักไหมครับ เห็นไหม ดูเลยเสียงนี้เสียงนกแก้วริงเน็ตร้องปกติแล้วพวกนี้เขาจะไม่ค่อยร้องหรอกแต่ถ้าเขาคุ้นชินกับเราอ่ะเขาจะไม่ร้องเลย แต่ทางนี้ในส่วนของตรงนี้ก็คือร้องแบบนี้ อันนี้เสียงร้องที่เขากลัวนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูนะ โอเคครับ ทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลย อันนี้ผมกำลังจะป้อนอาหารนะครับยังไม่ได้อันนี้น้ำร้อนก็รอ เอามาเทใส่อยู่นะครับ ทุกคนดูน่ารักไหม อันนี้เป็นตัวเดียวนะครับ ที่ไปเจอตลาดจตุจักรเมื่อวานนี้ก็เลยซื้อมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตนะในส่วนของท้ายฤดูจะมีราคาค่อนข้างสูงและเป็นตัวประมาณนี้เลย <laughs> อันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นลูกเพาะจากคนที่เพาะเลี้ยงที่จริง นกเพาะจะเป็นนกป่าก็มีนกที่เขาเลี้ยงเพาะจริง ๆ ก็มีทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคล นกที่เพาะจากตัวแม่พ่อแม่เพาะจะตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นนกป่าที่มาจากป่าที่เขาเอามา ไม่ว่าจะเป็นการเพาะจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นิสัยเขาก็ไม่ทิ้งห่างนะครับ <laughs> ไม่ทิ้งห่างคือเขาจะกลัวเห็นไหมทุกคนที่พี่เอามือเนี่ยดันตูดเขาไว้เขาจะถอยอย่างเดียวแล้วก็จะหมอบ ซึ่งการถอยของนกแล้วก็หมอบเป็นเรื่องธรรมดาของสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้เอาใจยากมากๆ และที่สำคัญนะทุกคนผมจะบอกไว้ว่า เนี่ย ริงเน็ต ติดหนึ่งใน ติดหนึ่งติดอันดับหนึ่งสำหรับตัวผมเลย ที่เลี้ยงยากมากๆนะครับ ทุกคนดูเดี๋ยวผมก่อนที่จะผมชงอาหารก่อน แต่ว่าให้ดูคลิปอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นการป้อนครั้งที่2อันนี้เป็นการป้อนครั้งที่4นะครับเพราะตอนเช้าเราป้อนไปแล้วเขาก็กินเองแต่ว่ารอบ2ทุกคนดูคลิปโลนี้นะครับ ทุกคนครับอันนี้เป็นกระเพาะที่2ที่ผมป้อนเจ้าริงเน็ตนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเพราะว่าผมต้องอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูในการป้อนกระเพาะที่2กระเพาะแรกผมป้อนไปแค่3 ml เองกระเพาะนี้ผมป้อนไป7-8 ml นะครับผมป้อนไป3 ml แล้วนะก็จะป้อนให้ทุกคนได้ดูโดยปกติแล้วเห็นไหมเขาเท้าจิกผ้าจิกอะไรคือเขากลัวนะแต่เขาจำเป็นต้องกินเพราะเขาหิว การที่เราป้อนสายก็ป้อนได้เหมือนกันวัยนี้ก็ป้อนได้แต่ส่วนตัวผมเองแล้วตามที่ทุกคนติดตามก็ เราจะใช้แค่ syringe เล็กนะครับ1 ml เราจะไม่ใช้ syringe ที่มีสายป้อนที่จริงมันใช้ได้หมดนั่นแหละแล้วแต่คนเลี้ยงว่าจะฝึกลูกนกของเรายังไงในการกินนะครับแต่ทางนี้ถ้าฝึกแบบนี้ในการที่คนที่รับไปเลี้ยงต่อเขาจะเลี้ยงง่ายกว่าการที่แบบป้อนสายนะครับทุกคนเห็นไหม การสำลักของลูกนกมันเป็นไปได้หมดนะทั้งป้อนสายและป้อนตามที่ผมป้อนนะครับแต่ดังนั้นก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับตัวความสะดวกแต่ปกติแล้วส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้สายป้อนหรอกถ้าไม่มีลูกป้อนเยอะถ้ามีลูกป้อนเยอะผมก็ต้องป้อนสายนะครับแต่อันนี้เรามีตัวเดียวเราป้อนอันนี้ได้ป้อนข้าวครั้งหนึ่งก็ประมาณ20นาทีได้นะทุกคนอ้าวแฮปปี้ทำอะไรทุกคนดู มา โอเคไม่กลัวอันนี้เขากลัวนะครับอยู่ด้วยกันยังไม่ถึง10ชั่วโมงเลยมา อันนี้เราป้อนเสร็จเราจะไม่เล่นนะเดี๋ยวให้เขาขนนู่นใกล้จะคุมเราถึงจะเล่นกับเขานะครับ พอเขาก็กินเสร็จเขาจะนอนอย่างเดียวนะครับมาโอเค โอเควัยนี้ถ้าเอาไว้หาอะไรคุมหรือปกปิดเขาหน่อยนะ บ้านใครมีหนูมีแมลงสาบระวังมันจะมากัดปีกนกได้นะครับอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่าในการเลี้ยงอ่ะเราต้องเทสอาหารที่เขากินด้วยว่าเขาย่อยเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอชงอาหารก่อนนะ
ครับทุกคนตอนนี้ผมได้น้ำร้อนและอาหารลูกป้อนอยู่ด้านในนะครับทุกคนดูนะเมื่อกี้แฮปปี้อยู่ด้านบนเขาเข้าไปกินอาหารในกรงตัวเองทุกคนเห็นไหมดู พี่เปิดกรงไว้นะทุกคนเห็นไหมไม่ได้ชงอาหารสักทีทุกคนเห็นไหม นี่เข้าเล่นวอลนัทตัวเองในกรงนะทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมปีกเขาเริ่มยาวแล้วนะครับปล่อยเขาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอชงอาหารก่อนที่จริงในเรื่องของการชงอาหารน่ะถ้านกตัวไหนเขาย่อยไม่ดีไม่ต้องชงเข้มข้นนะครับแต่เราก็ต้องดูด้วยป้อนจืดจางทุกคนดูแฮปปี้กำลังออกมา อ่ะเอาวอลนัทออกมากินข้างนอกทุกคนเห็นไหม ลูกก่อนเขาทำตกลงพื้นเขาไม่ตามเก็บนะไปเอาลูกใหม่ในกรงตัวเองออกมากินนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอชงอาหารก่อน เดี๋ยวให้ดูนะเวลาป้อนนกแก้วริงเน็ตเราต้องใจเย็นๆเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ถ้าเขาไม่คุ้นชินกับเราในการฝึกการกินหรืออะไรก็แล้วแต่ในการ call back จะยากมากๆตัวผมเองที่เลี้ยงทำไซส์เจ้าริงเน็ตตัวนี้ อยู่ตรงนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงก็ติดต่อมาได้เพราะว่าผมเอามาเลี้ยงไซส์นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ผมไว้นี่นะครับ เพราะว่าที่เลี้ยงอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นแค่แฮปปี้นะครับเดี๋ยวให้แฮปปี้กินเสร็จเอาออกมาให้ทุกคนดูทุกคนเห็นไหมอาหารตอนนี้คือชงอาหารได้ที่แล้วแต่ต้องรอให้เย็นก่อนเพราะว่าถ้าเราป้อนร้อนนกจะกระเพาะอาหารทะลุได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องในส่วนของการเลี้ยงลูกป้อนไม่มีอะไรยากถ้าลูกป้อนเขาสนิทกับเราแล้วในการกินอะไรเขาจะโอเคเลยเดี๋ยวผมขอชงอาหารก่อนนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูด้วย แต่ลูกป้อนยังออกมาได้เดี๋ยวเขาถอยหลังตก โต๊ะของเราเพราะว่าริงเน็ตเขาขี้กลัว ขี้กลัวแต่เป็นนกที่นิสัยไม่เหมือนนกตัวอื่นเท่าไหร่ <laughs> เขาดูเวลาโตขึ้นมาทุกคนการจิกกัดของนกแก้วริงเน็ตนะ จะจิกกัดหรือกัดแรงมากๆเลยนะครับ ถึงจะเชื่องแค่ไหนเขาก็กัดเหมือนเดิม นกแก้วริงเน็ตนะเขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ถ้าใครแบบฝึกเก่งๆอ่ะจะเป็นการพูดและปล่อยบินอิสระได้ด้วย แต่ตัวผมเองแล้วสำหรับมือใหม่ริงเน็ตถือว่ายากมากๆเลยนะในการปรับตัวนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้อาหารเย็นก่อนนะเดี๋ยวเอาแฮปปี้มาให้ทุกคนดูนะแฮปปี้อยู่ตรงนี้โอเค มาแฮปปี้อ่ะ ทุกคนครับดูแฮปปี้ได้วอลนัทมาด้วยเห็นไหมวอลนัทที่ปากของเขาแฮปปี้ไม่ได้กินอาหารลูกป้อนแล้วนะทุกคนดู วอลนัทนี่แฮปปี้จ๋า แฮปปี้ นั่นตกลงแล้วทุกคนดู นั่นเอ้าชิ้นนี้ตกลงมาทุกคน นกขี้ดื้อขี้มึน เห็นไหมแฮปปี้ แฮปปี้ เอ้าไม่เห็นพูดเลย แฮปปี้จ๋า แฮปปี้ ทุกคนดูนี่เขากินเหลือนิดเดียววอลนัทนะครับโอเค เอากิน ตอนเที่ยงแฮปปี้ไม่มีการกินอาหารลูกป้อนแล้วจะเป็นป้อนเสริมประมาณเดือนละ 2-3 ครั้งพอทุกคนดู เห็นไหมนกขี้ดื้อ เห็นไหม เขากินเองเก่งแฮปปี้ ไหนพูดเร็ว พูดให้ฟังหน่อยเร็วไม่สนใจแล้วนะทุกคนโอเคอันนี้เป็นนกขนาดใหญ่นะครับใครที่อยากจะเลี้ยงก็ลองเลี้ยงได้ถ้าเลี้ยงตัวเดียวถ้าเขาอยู่กับเราอ่ะเขาก็จะติดหนึบเลยนะ แต่ว่าระวังด้วยเวลาเขาอยากออกมาจากกรงเราไม่ปล่อยเขาออกมาเขาจะร้องเสียงดังมากใช่ไหมดูทุกคนเขากินจนเป็นผงละเอียดเลยนะทุกคนดูเห็นไหม ดูเลย <laughs> กินวอลนัทแล้วก็วอลนัทวันละ 2-3 ลูกพอนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันแล้วก็จะเป็นผลไม้ ผลไม้ก็ที่เขาชอบกินอ่ะจะเป็นองุ่นนะองุ่นจะชอบมากกับ กล้วยน้ำว้าแล้วก็ถ้ากล้วยน้ำว้าช่วงนี้หาไม่ได้แล้วนะทุกคนมีแต่กล้วยหอมแต่กล้วยหอมระวังนกท้องอืดเด้อแล้วก็จะเป็นพวกผัก พวกตะไคร้อะไรนะครับทุกคนดูหมดแล้วให้เขาเข้าไปเอาในกรง ทุกคน นี่นกขี้ดื้อขี้มึนนะรู้ไหมเวลาเขาร้องจริงๆอ่ะเสียงดังมากเลยใช่ไหม ปากเขาคมด้วยจึงไว้ปากล่างนั่นแหละคมโอเคต้องไปอยู่ในกรงแล้วมั้งจะป้อนอาหารแล้ว โอเคครับทุกคนอันนี้เราชงอาหารได้ที่เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาป้อนลูกป้อนเลยนะครับเขายังตื่นกลัวอยู่มาเลยมาอันนี้ผมให้อยู่ในกรงด้วยแต่ว่าต้องอยู่ในตะกร้าหรือในกล่องไปก่อนมาโอเค เป็นประมาณนี้เลยนะต้องเอามือดันไว้ด้วยเห็นไหมเขากลัวแต่ว่ากลัวก็ปล่อยให้เขากลัวสัก 3-4 วันก็หายกลัวแต่ในการกินน่ะป้อนเราต้องค่อยๆป้อนเดี๋ยวเขาสำลักได้ป้อนลูกนกเขากลัวนะครับมา มาเร็วมา ทุกคนดูนะมาเร็วมา กินข้าวกันมาโอเคมา มากินข้าวกัน เห็นไหมทุกคน มาเร็วมา โอเคทั้งกลัวทั้งหิวนะ โอเคโอเคเก่งมากทุกคนดูเห็นไหม อันนี้ไปแล้ว 1 ml นะครับตัวผมเองจะไม่ป้อนเขาเยอะนะ ถ้าคนเลี้ยงลูกป้อนอ่ะจะรู้เลยว่าในการที่แบบเขาพอเราสามารถจับเขาใต้กระเพาะได้ด้วยนี่ ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือเขากินมาครั้งที่4แล้วนะ ก็ถือว่าโอเคเลยอาหารเราก็ชงเข้มข้นอีกด้วยมาเร็วมา โอเค ทุกคนดู ซื้อนกกับผมไปอ่ะลูกป้อนทุกตัวต้องกินผ่านสายลิงนะครับเราจะไม่ป้อนสายอย่างที่ผมบอกไปเลยที่ผมอัดคลิปในส่วนของการป้อนรอบที่2ของวันนะครับมา ก่อนที่จะเอาลูกป้อนออกมาจากร้านนะทุกคนให้เขาย่อยหมดก่อนค่อยป้อนไม่จำเป็นต้องป้อนต่ออาหารเพราะว่าเราจะได้ดูด้วยว่าลูกนกอืดขี้ย่อยดีหรือไม่ดีจากร้านหรือในส่วนของตัวเราเองนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าทุกอย่างโอเคเราก็สามารถที่จะรันตามที่เราเลี้ยงได้แต่ถ้าสมมุติเขาป่วยขึ้นมาจริงๆก็ต้องพาไปรักษานะครับ เป็นประมาณนี้เลยเจ้าตัวนี้ก็คือถือว่าโอเคเลยทุกคนสวยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวผู้หญิงนะถึงแม้จะดูเพศได้ด้วยตาเปล่าแต่ต้องรอถึง ปี2ปีเลยนะครับมา โอเค กินไปกี่แมวแล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ย มาเดี๋ยวมากินเก่งอยู่นะครับแต่กลัวมายกหัวขึ้น โอเค เขารู้จักกลืนบางตัวเขาไม่กลืนนะ ผมจะบอกเทคนิคป้อนแบบนี้ ถ้าทุกคนป้อนตรงนี้หรืออยู่หน้าลิ้นของเขาสังเกตดูเขาจะแตะอาหารจะไหลตามมุมปากออกมาแต่ถ้าป้อนแบบนี้ทุกคนดูตัวผมเองจะป้อนไว้ บนเพดานด้านบนหลังลิ้นของเขาเขาจะกลืนเขาจะไม่แตะออกมารอดูนะผมจะสาธิตให้ทุกคนได้ดูนะการบางคนอาจจะเอาเข้าช้าๆแบบนี้เห็นไหมทุกคนเขาจะแตะออกมาแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้หกนะครับแต่ถ้าเราป้อนด้านในแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมเราสามารถป้อนได้เรื่อยๆเลยเขาก็จะกลืนหมดเข้าใจไหม นี่นะครับที่จริงแล้วถ้าทุกคนเลี้ยงประมาณสัก5วันขึ้นไปหรือ1อาทิตย์ขึ้นไปจะจับจุดลูกนกของเราได้คนเลี้ยงจะรู้ดีนะครับว่าลูกนกตัวนี้เป็นยังไงนะ โอเคมา กินไปกี่แมวแล้วมั้ง <laughs> จำไม่ได้แล้วทุกคนดูกินเก่งย่อยดีแล้วก็ขนสวยอีกด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงทำไซส์ไว้ถ้าใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ กินเก่งมากๆเลยเห็นไหมทุกคน ถ้าหกก็ต้องเช็ดด้วยกระดาษเช็ดชู่นะครับโอเคนะ นี่โอ้ทุกคนดูกระเพาะเขาตุงแล้วเดี๋ยวเพิ่มอีก2 ml มา แต่ผมชงเข้มข้นอยู่นะทุกคน มาเร็วมาโอเคอ้าปากออกเร็วมาโอเคลูกนกวัยนี้ป้อนเสร็จอย่าเพิ่งเล่นกับเขานะปล่อยให้เขานอนไปนู่นตอนที่เขายืนตรงชง ทรงตัวของตัวเองได้อะถึงเอาเขาออกมาเล่นนะครับมาอีกครึ่ง ml นะ กินเก่งมากเลยนะทุกคน บางตัวก็อาจจะอันนี้เลย ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าคนเลี้ยงจับจุดลูกนกได้จะไม่ว่าจะเป็นการกินยากหรือกินง่ายก็ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงให้ได้ทุกคนดูเขาก็ไม่อยากแล้วไม่รู้กินไปกี่เมลแล้วผมก็ไม่ได้นับมัวแต่คุยโอเคมาเสร็จแล้วทุกคนดูผมจะยกเขาให้ดูนะแต่เขากลัวอยู่ <laughs> เพิ่งอยู่จริงๆก็ถ้านับเวลาตอนนี้ก็ครบ1วันที่อยู่กับเรานะครับทุกคนเป็นประมาณนี้ ขอเวลาอีกประมาณ 3 วันน่าจะไม่ค่อยกลัวแล้วน่าจะจับแบบง่ายๆทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมทุกคนดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาทั้งกลัวทั้งอยากรู้อยากเห็นนะทุกคนเห็นไหมตัวเราก็ต้องจับแบบอุ้มไว้เนี่ยอุ้มไว้แบบนี้ถ้าไม่จับแบบอุ้มแน่นอนตัวเขาเองอ่ะจะถอยหลังจนตกไม่ว่าอยู่บนโต๊ะก็ตกอยู่บนมือเราก็หลุดมือแต่ในการกินอาหารแบบนี้ กระเพาะแบบนี้ตกหลุดมือระวังเขาจะขย้อนอาหารออกมานะตัวผมเองไม่ได้โกหกนะทุกคนเห็นไหมเราต้องจับแบบนิ้วโป้งต้องดันตูดเขาไว้แบบนี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนอันนี้ตูดนกนะเห็นไหมตูดนกโอเคโอเคนี่ทุกคนเป็นประมาณนี้เลยน่ารักไหมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ไงทุกคนเห็นไหม น่ารักไหมครับ นี่เลยลูกนก ริงเน็ตที่ว่าเลี้ยงยากๆก็จะอยู่ตรงมือเราแล้วเหลือแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผมว่าตัวนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรไม่เยอะหรอกทุกคนเลี้ยงง่ายด้วยแหละเข้าข่ายง่ายเลยเพราะว่าถึงเขาจะกลัวเรานะ แต่เขาก็ยังกินอาหารได้เก่งก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับแฮปปี้ก็อยากออกมาจากกรงแล้วเดี๋ยวผมไปเอาเขาเข้ากรงแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ให้ทุกคนดูเป็นมานี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตการป้อนให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะครับใครที่เลี้ยงไซส์หรือตอนนี้ที่มี ลูกหลุดออกมาของริงเน็ตก็สามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับว่าไซส์ขนาดไหนแล้ว เหมือนผมไหมหรือโตกว่านี้แล้ว <laughs> ในการหัดแทะพวกนี้ประมาณ 3-4 เดือนเขาก็แทะกินเองได้แล้วนะครับเป็นการป้อนเสริมเอาอย่าป้อนอาหารลูกป้อนบ่อยหรือให้เขา ติดใจอาหารลูกป้อนเขาจะไม่แทะกินเองแทะอยู่แต่เขาจะแทะเล่นนะครับสังเกตดูนกของเราด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาด้วยบ๊ายบายทุกคนดูแฮปปี้
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่